เหลือห้าแปลงสุดท้าย ใครทราบก็ทราบ ใครไม่ทราบก็ต้องทราบ ชัดๆอีกสักครั้งนะคะทุกคนเหลือห้าแปลงสุดท้าย ตรงนี้ทำเลดีเดินทางสะดวกราคาถูกค่ะ แปลงเล็กๆ มองเห็นวิวภูเขาท่ามกลางธรรมชาติค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ วันนี้นะคะโอจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงเล็กๆนะคะสักห้าแปลงนะคะ ซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วมีทั้งหมด แปด แปลงด้วยกันนะคะ แต่ว่าขายไปหมดแล้วนะคะ เหลือเพียง ห้า แปลงสุดท้ายแล้ว ใครที่สนใจเนี่ยต้องรีบๆเข้ามาจับจองเลยนะ บอกเลยว่าตรงนี้ทำเลดีมากๆ การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ที่ดินนะคะ แปลงแรกสุดเลยคือจะติดถนนคอนกรีตแบบนี้นะคะ แล้วก็แปลงถัดๆไปก็จะเป็นถนน หินคลุกนะคะ เราทำถนนไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งติดถนนนะคะ กว้างถึง ห้า เมตรเลย ตรงนี้มองเห็นวิวภูเขา ใกล้แหล่งน้ำนะคะ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากๆ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมาอยู่นครนายกนะคะ จะทำเป็นอ่าบ้านสวนหลังเล็กๆ ไม่ใหญ่มากที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ตอบโจทย์ให้กับหลายๆท่านที่ต้องการอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเนาะ ที่ดินแปลงนี้นะคะพิกัดอยู่ที่ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกค่ะ จากตรงนี้นะคะไปสี่แยกจปรเนี่ยห่างกันอยู่ประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆเองนะคะ ตรงนี้นะคะจากตรงนี้เราจะเข้าตัวเมืองนครนายกห่างกันประมาณ เก้า กิโลนะคะ ในตัวเมืองมีอะไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมคโครโลตัสนะคะ หรือเป็นตลาดสดโรงพยาบาลสถานีตำรวจ สถานที่ราชการต่างๆ ห่างจากตรงนี้ไม่เกิน สิบ กิโลเท่านั้นเองนะคะ การเดินทางสะดวกสบายมาก จากตรงนี้จะไป สนามกอล์ฟเขาชะโงกก็ห่างกันอยู่ประมาณ เจ็ด กิโลเอง ก็ถือว่าการเดินทางที่สะดวกสบายมาก แล้วก็ลักษณะของที่ดินแต่ละแปลงตรงนี้นะคะ ถมดินเสร็จแล้วพร้อมที่จะลงสิ่งปลูกสร้างได้อีกต่างหากด้วยนะคะ ตอนนี้โอพยายามจะพาทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศล้อมรอบตรงนี้เลยว่าเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็รวมถึงที่ดินแต่ละแปลงรูปแปลงด้วยนะคะ ที่ดินทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้นะคะ เนื้อที่เริ่มต้นนะคะ หนึ่งร้อย ตารางวาขึ้นไปนะคะ ราคาก็เริ่มต้นที่ ห้าแแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ ที่ดินแต่ละแปลงก็หน้ากว้างติดถนนสาธารณะที่โอเดินอยู่นะ ประมาณนะคะ สิบสี่ถึงสิบห้า สิบหก เมตร ก็แล้วแต่ตำแหน่งของแปลงนั้นๆนะคะ แต่รวมๆแล้วก็คือเป็นบรรยากาศที่น่าอยู่มากๆ ฝั่งตรงข้ามของที่ดินแปลงที่เราขายนะคะ ซึ่งก็จะเป็นทุ่งนาที่เขียวสวยน่าอยู่มากๆเลยนี่ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้หรือว่าทั้งหมดนี้ ห้า แปลงนี้นะคะ ห่างจากถนนสุวรรณศรนะ ขับรถเข้ามาเลยจากถนนใหญ่เนี่ยแค่ สามร้อย เมตรเองถือว่าไม่เปลี่ยว แล้วก็ไม่น่ากลัวเลยนะคะ การเดินทางก็สะดวกสบาย สำคัญสุดๆเลยล้อมรอบมีเพื่อนบ้านหมดแล้วนะคะ แล้วก็ถนนเส้นที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้เป็นถนนคอนกรีตเนี่ยมีรถเข้าออกอยู่ตลอดเวลานะคะ จากตรงนี้นะคะ เข้าไปด้านในนี่ค่ะ ไม่ใช่เข้าไปด้านในมองเห็นนะคะ อบต.พรหมณีอยู่ใกล้ๆเองนะคะ นี่เห็นไหม บรรยากาศเนี่ยน่าอยู่มากๆ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ดินที่ ถือว่าสมบูรณ์แบบทุกๆเรื่องเลยนะ ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว ถนนตรงนี้ก็ยกเป็นสาธารณะให้กว้างถึง ห้า เมตรเลยนี่ แล้วก็ใครที่อยากจะเข้ามาดูที่ดินตรงนี้นะคะ มีการปักเสาปักหลักเขตไว้ให้ชัดเจนแล้ว เพราะฉะนั้นเข้ามาดูได้แบบง่ายดายมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจอยากจะเข้ามาดูนะ เดี๋ยวจะใส่ location ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะคะ ส่วนที่ดินที่เราจะขายคืออยู่ตรงนี้ป่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมรายละเอียดของแต่ละแปลงว่าเป็นแบบไหนนะคะ ไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาทุกท่านชมที่ดินทั้ง ห้า แปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะเริ่มจากถนนสาธารณประโยชน์ให้ทุกท่านได้ชมกันก่อนนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นถนนคอนกรีตที่ผ่านรูปแปลงใหญ่แล้วกันเนาะ ตรงนี้เราแบ่งไว้ทั้งหมดเลยแปดแปลงเนื้อที่เริ่มต้นนะคะ หนึ่งร้อย ตารางวา ตรงนี้เป็นชุมชนใหญ่นะคะ ซึ่งก็จะมีการ อ่า ชาวบ้านเนี่ยสัญจรไปมาขับรถเข้าออกอยู่ตลอดเวลานะคะนี่เลย อ่ะ โดยเฉพาะช่วงเช้าช่วงเย็นเนี่ยก็จะมีกันแบบวุ่นวายนิดนึงเนาะ อ่ะ ถนนด้านหน้าตรงนี้นะคะ หน้าแปลงเนี่ย แปลงใหญ่นะ ก็จะเป็นถนนคอนกรีตที่กว้างน่าจะประมาณ ห้า เมตร ขับรถสวนกันได้ไหม ก็จะไปเบียดนิดหนึ่งนะ ใครที่ต้องการซื้อที่ดินนครนายกต้องทำใจนะคะ เรื่องของถนนแคบวัดเยอะนะคะ ถ้าทำใจสองอันนี้ไม่ได้เนี่ย ค่อนข้างจะอยู่ลำบากเลยนะคะ แต่ว่าข้อดีมีเยอะไหมเยอะค่ะ เพราะว่าในนครนายกเป็นเมืองที่แบบว่าพื้นที่สีเขียวนะคะ บรรยากาศดีร่มรื่นเงียบสงบอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแล้วก็อากาศดีมากๆนะคะ การเดินทางจากกรุงเทพมาตรงนี้แค่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ กิโลเอง ถือว่าการเดินทางก็ใกล้มากนะคะ ไปเช้าเย็นกลับได้ ถ้าหากเราจะมีบ้านหลังที่สองหรือบ้านพักตากอากาศที่ จังหวัดนครนายกนะคะ อ่ะ กลับมาที่ตรงที่ดินแปลงที่เราจะขายเนาะ ด้านหน้านะคะ หรือว่าถนนเส้นที่เราจะต้องขับผ่านเพื่อจะเข้าออกที่ดินของเราเนี่ย เราจะต้องผ่านตรงนี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ เรากลับมาตรงนี้เลยที่ดินของเรานะคะ ที่จะขายตอนนี้เหลืออยู่ ห้า แปลงสุดท้ายแล้วนะคะ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากนะคะ ระหว่างทางที่เราขับรถจากถนนสุวรรณศรลงมาเพื่อจะมาถึงที่ดินแปลงของเราระยะทาง สามร้อย เมตร เราจะต้องผ่านคลองแบบนี้เลย ซึ่งคลองนี้นะคะจะมีการอ่าเป็นคลองส่งน้ำมีน้ำตลอดทั้งปีเลยนะคะนี่อ่ะ จากตรงนี้นะคะไปถนนสุวรรณศรสามร้อยเมตรนะคะ มองไปตรงนี้เราจะเห็นหลังคาสีเหลืองๆอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าเหลืองหรือส้มนะคะ โอเรียกว่าเหลืองแล้วกันนะ ใครที่จะมามองอาจจะเป็นสีส้มก็ได้ อ่าอยู่ตรงนี้ นี่คืออบต.พรหมณีนะคะ ถือว่าอยู่คืออยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ แต่ถ้าจะคิดเป็นระยะทางออกจากตรงนี้ไปเก้าร้อยเมตรเอง ถือว่า ใกล้มากๆนะคะ ล้อมรอบด้วยความเจริญมากมายนะคะ รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะไปเที่ยวตามธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นน้ำตกอ่างเก็บน้ำหรือว่าจะเป็นเขื่อนขุนด่านก็จากตรงนี้ไม่กี่กิโลเองนะคะนี่ การเดินทางสะดวกสบายมาก ถนนจะกว้างอยู่ตรงนี้ห้าเมตรนะคะ ใครที่คิดว่ากำลังมองหาที่ดินสักแปลงเพื่อจะทำบ้าน พักอาศัยนะ มาเลยค่ะที่นี่โอแนะนำเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ใครที่คิดว่าจะซื้อเก็บไว้ซื้อทิ้งไว้ก่อน มีเงินเก็บไว้ที่แบงก์ก็ไม่ได้ดอกเบี้ยอะไรมากมายอยู่แล้วนะคะ ซื้อที่ดินที่นครนายกทิ้งไว้เหอะ อีกหน่อยราคาจะแพงมากๆเลยนะคะ เหมือนกับเขาใหญ่นะคะ สมัยก่อนไร่หนึ่งก็แค่หลักแสนเดี๋ยวนี้หลักล้านนะคะสี่ล้าน ห้าล้าน หกล้าน สิบล้านอัพหมดแล้วนะคะ ก็ที่นี่ก็กำลังจะเริ่มเป็นแบบนั้นนะคะ ใครที่ มองหาเพื่อการลงทุนนะคะ ก็ลองมาดูนครนายกนะคะ นี่เลย อ่าลักษณะที่ดินตรงนี้นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า คือรูปแปลงใหญ่เลยนะ แต่ว่าเจ้าของเนี่ยแบ่งเป็นล็อกๆไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีเนื้อที่นะคะ หนึ่งร้อย ตารางวาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางวานะคะ ก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของแปลงนะคะ ส่วนหน้ากว้างก็ สิบสี่ เมตรขึ้นไปนะคะ ก็รวมๆแล้วก็คือเป็นรูปแปลงที่สวย แล้วก็พร้อมที่จะสร้างสิ่งปลูกสร้างได้เลยนี่เลยค่ะถมดินเสร็จแล้วนะคะ ไม่ต้องถมไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ ใครที่จะเข้ามาดูที่ดินตรงนี้สังเกตนะคะ เราจะมีธงปักแล้วก็มีเสาคอนกรีตนะคะ ปักลงไว้นะคะ โผล่อยู่ประมาณหนึ่งเมตรโดยประมาณนะคะนี่ สังเกตอีกอันนึงนะ เวลามาถึงที่ดินแล้วว่าเฮ้ยใช่ตรงนี้หรือเปล่านะคะ นี่เรามีศาลาตั้งอยู่ นะคะศาลาไม้ไผ่แต่ถ้าแต่ถ้าถอดศาลาไปอันนี้ก็ตัวใครตัวมันเนาะอ่ะจริงๆแล้วหาไม่ยากหรอกค่ะตามพิกัดนะคะ ใครที่อยากเข้ามาดูมาชมนะคะ มาได้เลย ด้านหน้ารูปแปลงของที่ดินแปลงที่เราขายเนี่ยทำถนนสาธารณะนะคะ ตรงนี้อนาคตเราจะยกให้เป็นสาธารณะประโยชน์นะคะ กว้างถึงห้าเมตรเลยนะคะ ส่วนไฟฟ้านะคะผ่านอยู่หน้าแปลงใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็ประปาก็ผ่านแล้วนะคะ อยู่ในชุมชน เพราะฉะนั้นเรื่องของอ่าประปาไฟฟ้าเนี่ยไม่ต้องห่วงแล้ว เรามีน้ำมีไฟนะคะ ใกล้พื้นที่ บริเวณของที่ดินแปลงที่เราขายแล้วนะคะ แค่ลูกค้าที่ซื้อแล้วนะคะ มาสร้างบ้านขอบ้านเลขที่ก็สามารถที่จะขอน้ำขอไฟใช้ได้เลยนะคะนี่รูปแปลงสวยมากนะคะ ส่วนด้านหลังของที่ดินของเรานะคะ ตลอดแนวเนี่ยจะมีต้นไม้ใหญ่ แต่ว่าอยู่ในเขตของคนอื่นนะ ไม่ใช่เขตของเรา เพียงแต่ว่าเราจะได้ร่มเงาจาก ต้นไม้ข้างเคียงของเรานั่นเองนะคะ ถือว่านะคะรวมๆแล้วเป็นรูปแปลงที่สวยแล้วก็น่าอยู่มากๆนะคะ จะมีที่ดินบางแปลงนะคะ มีต้นไม้ใหญ่อยู่บ้างนะคะ ก็ลองแวะเข้ามาดูมาชมดูนะคะ ว่าต้นไม้ที่อยู่ตรงนี้มันตรงสเปคในตำแหน่งที่ อยู่บนที่ดินแปลงนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าใช่ท่านก็จะได้มาจองแปลงนี้เลยนะคะ ตอนนี้เหลือเพียง ห้า แปลงสุดท้ายแล้วนะคะ เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ ห้า แปลงสุดท้ายคือธงสีชมพูนี้เลย ใครที่จะมาซื้อนะคะ ตอนนี้ที่ว่างอยู่คือตรงนี้นะคะนี่ หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ เริ่มไปเลย มี หนึ่งร้อยหนึ่ง ตารางวา หนึ่งร้อยห้า ตารางวา แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางวา คือด้านท้าย ราคาก็แตกต่างกันไปนะคะ นี่เลยอ่ะ ราคาเริ่มต้นที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจแบบไหนอยากได้แบบไหน หรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ลองโทรมาสอบถามได้นะคะ โอเค จากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงท้ายสุดเลยว่า บรรยากาศและวิวเป็นแบบไหนนะคะ ไปกันค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือจะอยู่ในตำแหน่งแปลงสุดท้ายแล้วนะคะ นี่เลย แปลงนี้เนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางวานะคะ นี่เลย อ่ะ ราคาก็ตามที่เราขึ้นให้ทุกท่านได้ชมกันเลยนะ นี่ รูปแปลงสวยทุกแปลงนะคะ สนใจแปลงไหน อยากได้แปลงไหนนะคะ อยากได้วิวแบบไหนรีบๆเข้ามาดูได้เลย แปลงสุดท้ายนี้นะคะ ข้อดีคือว่าเราได้เห็นวิวนะคะ ชัดเจนมากๆเลยนี่เลยเห็นไหม ซึ่งด้านหลังจะเป็นวิวทุ่งนานะคะ ใครที่มาซื้อแปลงสุดท้ายก็จะได้วิวแบบว่าอารมณ์เหมือนเราอยู่ท่ามกลางทุ่งนาที่ล้อมรอบอยู่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ที่ดินทุกแปลงเนี่ยมองเห็นวิวภูเขานะคะ ทุกคน ตรงนี้นะคะ มองเห็นวิวภูเขาทุกแปลงเลย วิวสวยมากนะคะ ตรงนี้เห็นไหม นี่ แต่ว่าเรามองผ่านกล้องอาจจะมองไม่เห็นแบบชัดเจนมากเนาะ เพราะว่า อ่า การมองผ่านกล้องกับการที่เรามายืนมองอยู่ มันก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะคะนี่ อ่ะ โอเคค่ะ โดยรวมของการพาชมที่ดิน ทั้ง ห้า แปลงที่เหลือนะคะ และแปลงที่ขายไปแล้วก็น่าจะประมาณนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจต้องรีบแล้วแหละค่ะ โดยรวมของที่ดินทั้ง ห้า แปลงที่โอพาชมไปก็ประมาณตามนี้เลยนะคะ ท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยราคาถูกและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้อีกลาไปก่อนค่ะ